มีความฝันมาเล่าให้ฟัง ฝันครั้งนี้ฝันแปลกมาก ฝันเกี่ยวกับพระธุดงค์ ฝันว่า พระธุดงค์เอาเนื้อหมูเนื้อวัวแดงจึงคึงมาให้ครับ ครับผมนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผมนะ ก็วันนี้นะครับท่านผู้ชม หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมนะ วันนี้ท่านผู้ชมมีเรื่องราวดีๆที่ผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็เป็นความฝันของผมด้วยนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมรับฟังรับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้ดีๆนะครับท่านผู้ชมเด้อเพราะว่าวันนี้เนี่ย คอยฝันบอกอย่างดีเลยฝันฝันแบบ คือดีสุดๆแล้วก็ฝันแบบว่า จะให้พูดยังไงอ่ะ ผมพูดตามความความจริง คือผมผมฝันเกี่ยวกับพระธุดงค์ นะครับ อ่าเพราะว่าฝันฝันฝันแบบนี้ท่านผู้ชมผมเคยฝันเกี่ยวอยู่ครั้งหนึ่งนะเกี่ยวกับพระธุดงค์ นะครับเพราะว่า คือแต่ครั้งเนี้ยผมมีความรู้สึกว่า ผมจะถามท่านผู้ชมดีว่าผมฝันแบบนี้ว่าผมจะฝันดีหรือเปล่าหรือฝันไม่ดี นะครับให้ท่านผู้ชมมาวิเคราะห์กับผมดูนะครับ แล้วก็รับชมรับฟังดูว่าจะเป็นยังไงแบบไหน นะครับใครที่รับชมรับฟังณจุดตรงนี้แล้วนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ปลดหนี้ปลดสินจากความฝันที่ผมฝันณจุดตรงนี้นะครับเพราะความฝันตรงนี้ที่ผมจะเล่า ดังต่อไปเนี้ยเนี่ยคือผมฝันดีสุดๆนะครับซึ่งไม่เคยฝันแบบนี้มาก่อน นะครับผมนะก็ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้ปลดหนี้ปลดสินขอให้ถูกสามตัวตรงๆจาก ตามศาลปู่ต่างๆที่ผมไปขอมานะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมเด้อมานะครับก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลย คืออันที่จริง ช่วงประมาณ ไม่ได้ฝันโพเพประมาณตีสามเกือบตีสี่ นะครับตีสามเกือบตีสี่ ผม ผมเหมือนเหมือนคล้ายๆแบบว่า ไปอยู่กลางป่ามัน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 ไม่เชิงป่ามากๆมันเป็นป่าแบบ แบบไม่แค่แบบเหมือนเหมือนเป็นดอนอ่ะ มันเหมือนเป็นดอนกลางทุ่งนานะครับมันเหมือนเป็นดอนกลางทุ่งนาแล้วก็มันก็เป็นป่าแบบว่า อ่า เป็นป่าแบบยังไงล่ะเป็นเป็นดอนกลางทุ่งนานี่แหละ แล้วก็ผมเนี่ยเหมือนผมไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเหมือนผมไปสักอย่างคล้ายๆแบบว่า ถ้าจะบอกว่าในความฝันเนี่ยเหมือนผมจะไปถ่ายคลิปก็ไม่เชิง นะครับเหมือนผมจะไป ไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยมี ผมเท่าที่ผมจำความได้นะ แล้วก็ผมก็เดินไปตรงป่าตรงนั้นมันเป็นดอนตรงนั้น แล้วผมอ่ะตัวผมเองนะ เห็นพระธุดงค์รูปนั้นซึ่งกำลังนั่งสมาธิณตรงนั้นอยู่ ผมก็เลยเข้าไป พอผมเข้าไปเสร็จปุ๊บ คือ จะเข้าไปก็ก็ไม่ก็ไม่กล้าเข้ากลัวจะเจอมิจฉาชีพอะไรประมาณนี้อยู่ในความฝันนะ ก็เลยตัดสินใจเข้าไป แล้วก็เห็นพระนั่งสมาธิแล้วมันจะมีอะไรอยู่ข้างบนหัวน่ะเหมือนเหมือนคล้ายๆร่มเออแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วอ่าผมก็เลยไปกราบ ไปกราบท่าน นะครับไปกราบท่านอยู่สามทีหนึ่งสองสามแล้วผมก็พนมมือไหว้ ผมก็เลยถามว่า เพราะว่าอ่า เป็นคล้ายๆไม่ไม่เชิงว่าหลวงหลวงพ่อเป็นคล้ายๆหลวงพี่ซะไปเพราะเพิ่นยังหนุ่มอยู่ อ่าแล้วเพิ่นก็ผมก็เลยพูดว่าหลวงพี่ ผมก็เลยพูดอีสานว่าหลวงพี่หลวงพี่มาตาไสครับผม ไอ้คือได้มาอยู่หม่องหม่องกลางป่าหม่องดอนนี่หลวงพี่ไอ้ธุดงค์มาตาไสครับผมก็เลยถามอย่างนี้เด้ อ่า เพิ่นก็นั่งอยู่เพิ่นก็ไม่ตอบ แล้วเพิ่นก็ไม่ปากกับผมไปเด้ไม่ปากไม่เสียงกับผมเลยแล้วก็ผมก็เลยผมก็เลยเงียบ ผมก็เลยพนมไหว้เงียบปุ๊บ อ่า ห่วย ในความคิดผมนะว่าผมมาบอกข้างห้องตอนนี้ไหมประมาณเนี้ยแล้วผมก็เลยเดินออกมาก็เลยกราบท่านอีกสามครั้งก็เลยเดินออกมา พอเดินออกมาปุ๊บ เดินออกมาจากป่าดอนตรงนั้นนะ พอผมเดินออกมาเสร็จปุ๊บ เหมือนผมไปโผล่อีกป่าหนึ่ง ไปโผล่ดอนอีกป่าหนึ่งคล้ายๆแบบว่ามันคนละฝั่งกันนี่ผมก็ไม่รู้นะแต่แนวความฝันมันเป็นอย่างนี้ เหมือนไปโผล่อีกป่าหนึ่งปุ๊บ แล้วหลวงพี่องค์นั้นน่ะซึ่งที่ผมเห็นเมื่อตะกี้อ่ะ เมื่อตะกี้ที่ที่ที่นั่งสมาธิอยู่อ่ะ นะครับที่เห็นเมื่อตะกี้ที่ว่าอ่านั่งสมาธิอยู่แล้วก็ เพิ่นก็เดินมา ไม่ได้มีสัมภาระเลยนะแต่ว่า ผมเห็นอยู่ในย่ามเพิ่นอยู่ในยามเพิ่น เพิ่นบอกว่า อ้าว เอามาให้ อยู่ในยามนี่เด้อไออยู่ในยามยามไหมยามอยู่ในยามเพิ่นฝ่ายยามเพิ่นนั่นแหละฝ่ายยามเพิ่นสองยาม อ่าสองยามเลยก็ถือว่าเอาเพิ่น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 ก็ยื่นมือเนาะ เพิ่นก็ยื่นมือเดี๋ยวผมผมขอแตะหน้าจอกันเพิ่นก็ยื่นมือ ยื่นยื่นมือสองมือเอา เอามาให้ เออเพิ่นเอาไปสู้กันกิน ผมก็ยังงงว่า เอาอะไรมาให้วะคำว่าเอาไปสู้กันกินแล้วผมก็ในย่ามนั้นเนี่ยมันมันคล้ายๆมันจะมีคล้ายๆซิปเนาะผมก็เลยรูดออกปุ๊บ ป๊าด เนื้อหมูเนื้องัวแดงจึงคืงเลย ทั้งสองอันเลยผมเปิดเบิ้ง ผมผมเปิดดูนะ ป๊าดปฏิโทษ เอาหลวงพี่เอามาจะใส่ผมวางสิ คือได้ถือเนื้องัวเนื้อหมูแดงจึงคืงเลยเนี่ย เออ เพิ่นก็บ่ตอบผมว่าเพิ่นเอามาจะใส่แต่เพิ่นให้ผม ผมอยากจะถามท่านผู้ชมว่า ผมฝันลักษณะแบบเนี้ยผมไม่รู้ว่าฝันดีหรือเปล่าหรือฝันไม่ดี พระธุดงค์เอาเนื้อมาให้สดๆเลย แดงจึงคืงเลย ผมบ่ฮู้ว่ามันไปว่าจังไดนะครับ อ่า แล้วก็ผลหลังจากที่ผมได้ ที่ผมถามเพื่อนก็ไม่ตอบว่าเอามาจากไหนนะ อ่า คือพูดง่ายๆคือลักษณะว่าเพื่อนไม่ตอบว่าเอามาจากไหน ผมก็เลยรับ พอรับเสร็จปุ๊บผมก็เลยว่าอาดเนื้อมันขึ้นหนักแต่จนผมได้ จนผมอ่ะไอ้ไอ้สองสองไอ้ย่ามอ่ะจนผมได้อุ้ม อุ้มขึ้น อ่า จนได้อุ้มขึ้นหนักแห้งหนักแห้ง หลังจากอุ้มขึ้นเสร็จปุ๊บผมก็เลยเอาเอาไปไว้ที่บ้าน เอาไปกับเขาอีกแล้วคือจังให้เพิ่นบอกเอาไปสู้กันกิน อ่าพอเอาไปเขาเขาปุ๊บ ผมก็เลยว่าจะเอาเอาเนื้อหมูเนื้อวัวเนี่ยเพชรกับเขาเอาไปสู้ไอ้หลวงปู่เพิ่นฉันไอ้หลวงหลวงพี่เพิ่นฉันเออ ผมก็เลยไปให้ให้ทางบ้านเพิ่นทำอันนี้คือในความฝันนะทำทำเสร็จปุ๊บก็ที่เอาไอ้เอาอะไรนะเอาไอ้ผมก็ลาบหมูลาบงัวไม่ได้ลาบสุกเด้ลาบไอ้ไม่ไม่ได้ละไม่ใช่ลาบดิบลาบสุกเอาไปเพิ่นเพิ่นฉัน แล้วผมก็ตั้งใจไปอย่างนี้ใส่บินโตพร้อมใส่บินโตด้วยนะใส่บินโตบักหลายสัตว์บินโตกับย่าพร้อมใส่ไปให้เพิ่นโดยตรงนะครับใส่ไปเพิ่นเสร็จปุ๊บแล้วก็อ่าเตรียมเข่าเตรียมหยังไปให้ย่างดี ผมก็ไปกลับไปที่เดิม กลับไปที่ดอนตรงนั้นแหละ ผมก็เห็นหลวงพี่องค์นั้นนั่งสมาธิอยู่เหมือนเดิมนะนั่งสมาธิอยู่เหมือนเดิมอย่างนี้เลยแล้วแล้วว่าช่วงช่วงเวลานั้นประมาณเกือบเกือบเที่ยงได้ที่ผมไปเกือบเกือบเที่ยงได้เพราะว่าเพื่อนต้องฉันเพลอ่า แล้วผมก็เอาไปให้เพื่อนฉัน เพื่อนก็รับฉันนะรับฉัน แต่ว่ากับข้าวเนื้อหมูเนื้อวัวที่ผมลาบไปเพื่อนเนี่ย เพื่อนไม่ได้ฉันต่างหากนะ เพื่อนฉันรวม เพื่อนเทใส่หมดเลย เทใส่ที่ไหน เทใส่ในบาตรเพื่อนเทใส่ในบาตรนะ เอาตรงๆนะ เทใส่ในบาตรเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ฉันด้วยมือ ไม่ได้มีช้อนนะ ผมก็นั่งดูเพื่อนฉัน คือระหว่างที่ผมให้เพื่อนฉันเนี่ย ให้หลวงพี่ฉันเนี่ย ไม่ได้คุยกันนะ ไม่ได้สนทนาอะไรกันเลยนะ ไม่ได้สนทนาว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับ อ่า คือก็เอาเอาวะ ผมก็เลยให้เพื่อนฉันเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็รับพร รับพรพนมมือไหว้รับพรเสร็จปุ๊บ เพื่อนบอกว่าผมคล้ายๆแบบว่าผมไม่รู้หรอกว่าเพื่อนหลวงพี่องค์นั้นจะฉันหมดไม่หมดผมไม่รู้นะคล้ายๆแบบว่า หลังจากเพื่อนฉันปุ๊บเพื่อนก็ปิดฝาพอปิดฝาบาตรเสร็จปุ๊บนะครับท่านผู้ชม พอปิดฝาบาตรไปปุ๊บเพื่อนก็ยื่นมาให้ผม หลังจากที่ผมรับพรเสร็จปุ๊บผมก็เลยเปิดฝาบาตรออก เพื่อที่จะฉันต่อ ฉันจากหลวงพี่มาแต่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม พอผมเปิดออกปุ๊บ มันเป็นอ่างน้ำมนต์เป็นบาตรน้ำมนต์ซึ่งเห็นเป็นตัวเลขแดงจึงคืงเลย เป็นเลขเทียน นะครับเป็นเลขเทียนตัวแดงจึงคืงเลยนะครับเป็นเลขเทียนนี่เป็นเลขสี่ตัวนะคือหมายเลขศูนย์ห้าสี่แปดที่ผมเห็นนะศูนย์ห้าสี่แปดพอผมเห็นเลขปุ๊บผมก็เลยเอาฝาบาทปิดเฮ้ยผมก็เลยบอกหลวงพี่ว่าหลวงพี่ครับมันบ่แม่นเขาเนี่ยนี่ผมพูดอย่างนี้นะผมผมพูดผมพูดผมปิดตอนตอนช่วงที่ผมปิดบาทนะมันบ่แม่นเขาที่มันเป็นเลขไอ้มันเป็นไอ้ไอ้เลขอ่างน้ำมนต์เนี่ยครับผมที่ผมเห็นเป็นเลขนี่นี่ผมพูดอย่างนี้ดิเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นพูดกับผมแล้วมันสิเรียนเลขมาแต่ไสเพิ่นว่าจังซี่พูดกับผมแล้วโอเคมันผมเห็นเป็นเลขอีหลีผมวางทีแหละเพิ่นว่าโยมลองเปิดไมค์เบิ่งดิพอผมเปิดไมค์เสร็จปุ๊บเห็นเป็นข้าวที่เพิ่นฉันนะครับเห็นเป็นข้าวอ่ะที่หลวงพี่เพิ่นฉันที่ผมเห็นน่ะคือเห็นจริงๆเลยนะครับผมนี่คือคือแบบว่าจนผมอึ้งจนผมได้ขยี้ตาเฮ้ยข่อยไม่ได้ตาฝาดเออคือผมไม่ได้ตาฝาดผมก็ว่าหลวงพี่ผมเห็นอีหลีเพิ่นว่าเห็นแบบใดบอกหลวงพี่มาเบิ่งผมเห็นเป็นเลขไอ้ขันน้ำมนต์เพราะว่าผมเขาเคยบอกแต่ว่าว่าไอ้บาทน้ำมนต์ขันน้ำมนต์อ่างน้ำมนต์เนาะเออผมเห็นเลขเป็นอ่างน้ำมนต์ขันน้ำมนต์นี่แหละที่ผมพูดอ่าเพิ่นว่าคือสิเห็นเออบ่แม่นตาฝาดบ่อันนี้หลวงพี่พูดกับผมนะเพิ่นว่าอ่าผมก็เลยเปิดอีกทีปุ๊บผมเลยปิดก่อนเออพอปิดปุ๊บผมก็เลยปิดทีเออเห็นเป็นข้าวสองครั้งเออข้าวอีกปุ๊บเอาโอเคผมก็เลยปิดต่ออ่าหลวงพี่ก็เลยนั่งสมาธิต่อช่วงระหว่างที่ผมเปิดปิดข้าวอ่ะนั่งสมาธิต่อพอเพิ่นนั่งสมาธิปุ๊บช่วงระหว่างเพิ่นนั่งสมาธิผมแอบเปิดอีกครั้งหนึ่งพอแอบเปิดเสร็จปุ๊บเป็นเลขอ่างน้ำมนต์ที่ผมเห็นสู่ไอไออะไรนะศูนย์ห้าสี่แปดนี่ช่วงระหว่างหลวงพี่เพิ่นนั่งสมาธินะผมก็แอบเปิดอีกครั้งหนึ่งเห็นเป็นศูนย์ห้าสี่แปดเห็นจริงดูในความฝันคือเห็นจริงๆนะครับเห็นจริงๆเลยแล้วก็ผมก็เลยปิดไว้ผมก็เลยผมก็เลยกราบท่านกราบสามทีเพิ่นให้โชคผมนะครับเพิ่นให้โชคผมเลยก็คือแบบผมก็เลยกราบท่านสามทีผมก็เลยลาก็เลยเก็บบินโตแล้วก็เลยเอาอ่าเอาบาตรน้ำมนต์ตั้งไว้ข้างๆเพื่อนผมเลยว่าหลวงพี่อ่าผมผมขอกราบลาเด้อผมจะมีเฮี้ยนหลวงพี่เพื่อนก็ไม่พูดกับผมเพื่อนก็นั่งสมาธิเหมือนเดิมแล้วผมก็เก็บบินโตฮะช่วงระหว่างที่ผมเก็บบินโตบินโตบินโตบัตรเท่านั้นคือบินบินโตอะไรเอาช่วงระหว่างที่ผมเก็บบินโตเนาะผมก็เลยมองท่านเพื่อนก็เพื่อนก็ยังนั่งสมาธิเหมือนเดิมนั่งเหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วผมก็ปั๊บเดินออกมาปุ๊บเดินออกมาได้ประมาณก็ไม่ไกลนะก็ไม่ไกลแล้วจู่ๆผมก็เลยหันกลับหลังไป จู่ๆมันมีแสงเหลืองแสงสีเหลืองนะแสงสีเหลืองอลามบักย่างงามเลย ส่องมาที่โตเพิ่นส่องส่องจากเทิงๆไหม ใส่หม่องผมไหมแล้วก็ส่องใส่โตเพิ่นงามงามท่านผู้ชม แล้วก็พอเห็นเสร็จปุ๊บ มันก็แบบ คือคือคือมันเป็นแสงสีงามๆ มันส่องมันคล้ายๆว่าแสงสีเหลืองตอนนั้นมันเริ่มจะส่องสว่างสว่างขึ้นพอมันสว่างปุ๊บมันเหลี่ยมตาแห้งไหล หลวงพี่องค์นั้นหายไปต่อหน้าต่อตาที่ในความฝันผมเลย นะครับ หายไปต่อหน้าต่อตาในความฝันผมเลยแล้วผมก็รีบทิ้งปิ่นโตแล้วก็รีบไปเบิ้ง แล้วบนตรงพื้นที่ตรงนั้นน่ะ มันเป็นพื้นที่อ่า เป็นแผ่นหิน ที่เพิ่นนั่ง มันเป็นแผ่นหินที่เพิ่นนั่งก็ยังเห็นก็หลังจากที่เพิ่นหายมันก็เป็นแผ่นหินเหมือนเดิม แบบไม่มีอะไรเลย นะครับ คือแบบไม่มีอะไรเลย จนผมแบบ จนผมก็เลยหลังจากที่เพิ่นหายปุ๊บผมก็ทิ้งปิ่นโตนะผมผมก็รีบไปวิ่งดูไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่าคือหินแผ่นเดียวใหญ่ๆแล้วผมก็เลยก้มลงกราบสามครั้ง อืมก้มลงกราบสามครั้ง ว่าเออขอลูกหลานได้มีโชคมีลาภเด้อหลวงพี่เอ้ย ผมพูดผมพูดในใจอย่างนี้นะอ่าขอลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อหลวงพี่เอ้ย ผมก็พูดประมาณนี้แหละแต่ว่าที่เห็นนั่นเนี่ยคือเลข ในบาตรน้ำมนต์ในอย่างศูนย์ห้าสี่แปดที่ผมเห็นนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นความจริงไม่เป็นความจริงผมยังไม่รู้นะ คือก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาแล้วแต่ท่านผู้ชมจะแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะว่า จะมองเป็นแบบไหนยังไง นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ได้ confirm ว่า จะฝันแม่นหรือฝันไม่แม่นหรือเปล่า จะฝันดีหรือฝันไม่ดีหรือเปล่าไม่ได้ไป confirm ว่าเออจะฝันแม่นหรือเปล่านะครับนี่คือเรื่องราวที่ผมฝันช่วงประมาณระยะตีสามถึงตีสี่ นะครับ อ่า นะครับนี่ฝันเมื่อเช้าเด้คอยถึงได้มาเล่าให้ฟัง นะครับ อ่าไม่ได้มาเรียบเรียงเนื้อเสียงประสานแล้วกันเฮาฝันแบบใดจังใดจังมาเว้าให้ให้หมู่เจ้าได้ฟังกัน นะครับอ่าอย่างที่ผมเล่าความฝันเนี่ยคือ คือเอาตรงๆนะ ผมเคยฝันอยู่ครั้งหนึ่งที่ฝันเกี่ยวกับเรื่องพระธุดงค์ เลขมันเข้านะช่วงนั้นนะช่วงนั้นเลขเข้าแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้ที่ผมฝันเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่าแต่มีมีความรู้สึกว่า พระธุดงค์เนี่ยเอาเนื้อหมูเอาเนื้อวัวมาให้สีแดงจึ้งครึ่งๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นความฝันที่ดีหรือเป็นความฝันที่ไม่ดี อันนี้คือผมไม่รู้ แล้วท่านแล้วท่านผู้ชมที่ติดตามที่ดูในที่ผมเล่าความฝันให้ฟังเนี่ย ทุกท่านเนี่ย เห็นต่างกันยังไง นะครับ เห็นต่างกันแบบไหนมีความรู้สึกว่าผมฝันดีไหมหรือฝันไม่ดี นะครับลองวิเคราะห์มาดูตั้งแต่ผมไล่เล่าตั้งแต่แรกๆจนตอนจบตรงนี้เลย ก็ลองวิเคราะห์ดูครับว่ามันจะเป็นยังไงแบบไหนเนี่ยผมก็มาเล่าเนี่ยจนมันจะค่ำแล้วนะครับ เนี่ยก็ขี่รถคันนี้มา รถคันนี้ยังไม่ได้ทะเบียนนะคันนี้เนี่ยมันจะเป็น Forza สามห้าศูนย์นะครับ ถ้าจะบอกว่ามันจะไม่ออกรถทะเบียนคันนี้หรอ ยังไม่ได้ได้ทะเบียนนะครับผม อืม นั่นแหละครับ ลองฟังดูว่าผมฝันยังไงแบบไหน ลองไปวิเคราะห์ดู เพราะว่าผมเคยฝันอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องพระธุดงค์เนี่ยครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเลขมันเข้าด้วยนะครับ ลองไปตีความฝันดู ไม่แน่นะ ความฝันของผมเนี่ย อาจจะทำให้ทุกท่านได้ปลดหนี้ปลดสินกัน หรือได้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันก็ได้นะครับ คือที่ผมผมเห็นจริงๆนะ แต่ผมช่วงที่บอกที่ผมเห็นผมก็เลยบอกท่านว่าท่านบอกว่าผมตาฝาดหรือเปล่าตาฝาดบอมันแมนบอสิไหมหลังจากที่ผมเปิดครั้งสองครั้งครั้งที่สามที่ผมที่เพื่อนนั่งสมาธิผมก็เลยแอบแอบดูเปิดดูเห็นอีหลีศูนย์ห้าสี่แปดเห็นจังๆเลย เห็นแบบคักๆเลยแหละ จังๆพร้อม แต่ว่าที่เพื่อนเอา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 ใส่ถุงอ่ะเขาเรียกอะไรเขาเรียกภาษาบ้านเขาเคยถุงกระเที่ยวถุงยามไหมถุงกระเที่ยวถุงยาม ถือมาให้สองมือเลยเนี่ยถุงนี่ไม่ไม่จะเนื้อหมูเนื้องัวเด้เต็มเลยแดงผมเปิดเบื้องนี่แดงจึ้งคึงเลยแดงบักยางแห้งเอาไม่ผมไปเอาไปเฮ็ดสู้กันกิน ผมก็ไม่เฮ็ดไปเพิ่นเอามาทำเป็นลาบหมูลาบงัวต้องให้เป็นลาบสุกให้เพิ่นใส่บินตัวอย่างดีนะครับ ลองวิเคราะห์ดูเพื่อมันจะได้โชคได้ลาภกันเนาะกับบอดี้มีอย่างหลายนะครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ก็ยังไงล่ะคอยก็ว่าว่าว่าบ่บ่บ่คอยคักบันไดเออเพราะว่ามันกับฝันมาแบบนี้ ฝันแบบนั้นบ่แม่นว่าโอ้ยนุ่มอามฝันอีกแล้วเด้อบ่แม่นนะครับ นี่คอยฝันอีหลีคอยถึงได้มามาบอกให้หมู่เจ้าฟังฝันเกี่ยวกับพระธุดงค์เออผมก็ไม่รู้ว่าเอาตรงนะโอกาสที่ฝันเห็นพระเนี่ย มันยากมากนะ แล้วพระท่านเพิ่นเพิ่นมาให้โชคเนี่ยนะครับ โอกาสที่จะฝันเนี่ยมันจะยากมากเลย แต่ผมไม่รู้ว่ามีความผูกพันยังไง มีความรู้สึกยังไง ที่ผมฝันเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมก็ยังไม่มีความรู้สึกยังไงไม่รู้ มีความรู้สึกว่า เอาในใจผมจริงๆนะ ผมมีความรู้สึกว่าค่อยฝันดี แต่ถ้าผู้ชมจะฝันแบบว่าถ้าท่านผู้ชมจะบอกว่าหนุ่มอาร์มมันฝันไม่ดีนะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเห็นต่างกันยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเห็นต่างกันว่า เออ อะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมถาม ผมถาม อ่า แม่แต้แม่ อ่า แม่ล้วนอ่ะ แม่ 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 แม่ป้าผมเนี่ย เพิ่นบอกว่า ฝันดีทุนี่ อันนี้คือ คือผมถามผู้เฒ่าอยู่เฮียนเด้ ถามผู้เฒ่าไปว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ฟัง มือมือเศร้า เพิ่นก็ว่าฝันดีทุนี่ ฝันแบบนี้ฝันยากเด้ดิฝันพระเอาเนื้อมาให้นี่บ่มีเด้มีแต่คนมีแต่คนเขาฝันว่าคนชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยเอาเนื้อมาให้ เพิ่นว่าฝันดีเด้ แต่อันนี้เพิ่นบอกว่าฝันเกี่ยวกับพระเนี่ยเราเอาพระธุดงค์พร้อมเอาเนื้อมาให้เนี่ยเพิ่นบอกว่าคอยฝันดี แต่ทุกท่านที่ดูเนี่ยจะเห็นต่างยังไงว่าผมฝันดีหรือฝันไม่ดี นะครับ ลองไปวิเคราะห์ดูเนาะ ก็ถึงบอกว่าผมถึงบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ แล้วก็บางทีนะเวลาผมไปถ่ายทำคลิปตามศาลต่างๆ นะครับตามคลิปตามศาลต่างๆนี่ผมจะบอกกล่าวศาลปู่เลยว่า ท่านผู้ชมที่เห็นผมถ่ายเนี่ย ผมแต่ละศาลแต่ละสถานที่นะผมไม่มีการลบหลู่เพิ่นเลย มีแต่แนวเอาแนวอยากแนวกินไปให้เพิ่น แล้วก็ตามศาลต่างๆผมจะบอกกล่าวได้เลยว่าเวลาผมปิดกล้องเนาะเวลาผมปิดกล้องผมบอกว่า โอ้สาธุปู่เอ้ย ลูกหลานมามาถ่ายทำมาหาปู่เนี่ย เพื่อให้ปู่ได้โด่งดัง บอกเลขลูกหลานปู่สุขูทุกคนที่เพิ่นเบิ่งปู่อยู่ตอนนี้เด้อผมก็สิวางสิเด้ ให้เพิ่นได้ถือเลขถือหวยถูกเบอร์ให้เพิ่นได้ถูกสามตัวตรงให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อปู่เด้อเออบ่สมพ่อได้ไก่เพิ่นได้ ข้อยก็สิบอกจังซี่ ทุกคลิป ทุกคลิปไป บอกกล่าวทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปไป <coughs> นะครับ ซึ่งลักษณะอย่างนี้ที่ผมฝันที่เล่าให้ฟังเนี่ย บ่เคยฝันแบบนี้มาก่อน เคยไหมเคยฝันเกี่ยวกับพระธุดงค์ไหมเคย ผมก็เคยฝัน อ่าเคยฝันแต่ฝันเกี่ยวกับพระธุดงค์ที่เกี่ยวกับว่าที่มันเป็นองค์เต่าเป็นพระอย่างนั้นที่ผมฝันอย่างนั้นเออที่ว่าเพิ่นลงอ่ะเอออย่างนั้นอ่ะผมเคยฝันแต่อันเนี้ย ผมฝันผมไปเดินไปป่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ นะครับ อ่าก็ จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับเอาตามนั้นดีกว่านะครับก็ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมทางช่อง YouTube นะครับแล้วก็ทางเพจแฟนเพจนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงต้องพิมพ์คำว่าหนุ่มอาร์มคนเดิมช่องจริงด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ติดตาม อ่า ทางทีมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นทางมาวินชาแนลป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำชาแนลบ่าวแพ็คชาแนลและทองแหลกคนเดิมนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญนะครับแล้วก็สงกรานต์นี้เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยครับ ขอให้โชคดีขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งหรือขอ ขอให้มีเงินใส่หลังสงกรานต์นะครับปลดหนี้ปลดสินกันเนาะก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองกันสุขุสุขคนเด้อบ่สมพ่อใดก็ ก็ให้ได้กันสุขุสุขคนนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกัน ในไลฟ์สดว่าผมจะไลฟ์สดตรงไหนบ้างโค้งสุดท้ายตรงไหนบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ